สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับณัฐ จารุพัฒน์ครับ ก็วันนี้มี Workflow มาฝากเหมือนเดิมนะครับ เป็นภาคต่อจากครั้งที่แล้วที่เราเคยค้างกันไว้ตอนที่เราเป็น Node ComfyUI นะครับ ที่เป็นลักษณะของ เออรอบที่แล้วเนี่ยเป็น Text to Image นะครับเรามาต่อกัน ทีนี้เนี่ยอันเนี้ยรอบนี้ก็จะเป็นเอ่อ Text to Image และ Image to Video นะครับ เดี๋ยวเรา run test ให้ดูเลยนะครับ เป็น test workflow ทั้งหมดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเอา POV มาจาก Google Sheet นะครับ แล้วก็มีเซตค่า Video Length ไว้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ พอเราให้การคำนวณนะครับ คำนวณตัว เจ้า prompt นะครับ prompt ก็จะได้ออกมาเสร็จปุ๊บเราก็จะอัปเดต prompt ไปนะครับ ลงไปใน Google Sheet นะครับ หลังจาก อัปเดต prompt ไปใน Google Sheet เสร็จนะครับ เราก็จะเอา prompt นะมารันเป็น image text to image ก่อนนะครับ ให้ได้รูปออกมาก่อน หนึ่ง รูปนะครับ เป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็ ต่อจากนั้นก็จะเป็นรันเป็น image to video นะครับ อันนี้ผมใช้ สั้นๆนะครับ วิธีการ text to video เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย แต่ว่าตอนตั้งค่าเนี่ยวิธีการก็คือเราไปเอามาจากตอนที่เรา export เอ พี ไอ ออกมานะครับ เหมือนครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็ export มาเป็น workflow แล้วก็ export เอ พี ไอ นะครับ พอได้ไฟล์มาเราก็ copy มาใส่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เอา prompt เนี่ยที่เราได้มาเมื่อกี้เอามาใส่นะครับ แล้วก็ มีการปรับตั้งค่า range ความยาวของวิดีโอด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมใส่เป็น กำหนดไว้ที่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ก็คือ แปด frame per sec คูณ ห้า วินาทีนะครับ แปด ห้า สี่สิบ บวก หนึ่ง เป็น สี่สิบเอ็ด เนาะเป็นมันมีเป็นวิธีคิดนะครับ ก็ใส่เป็น สี่สิบเอ็ด จะได้ ห้า วิที่ แปด เอ่อ เอฟ พี เอส นะครับ แต่เราลองดูกันนะครับ เวลาก็สมมติว่าเรารันนะครับ พอเรารันไปเนี่ย เราก็สามารถจะมาดู ตัว progress ได้นะครับ จากที่นี่นะครับ จากตรงนี้เนาะ เราก็ ขออนุญาตเลื่อน อ่ะ โอเค นั่นนะครับ ก็จะทำงานนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ รูปหนึ่งก็ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ รูปหนึ่งก็ใช้ อืม เวลา เดี๋ยวเราลองดูกันว่ารูปหนึ่งจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้รูปแรกนะครับ ก็ระหว่างนี้นะครับก็เล่าให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ที่เห็นนะครับ flow เนี่ยพอหลังจากที่เราเป็น text to image แล้วมาเป็น image to video นะครับ แล้วก็อัปเดต อัปเดต path ของไฟล์นะครับที่เรา export ที่เรา gen ออกมาได้ไม่ใช่ export ที่เรา gen ออกมาได้นะครับ มาเอามาเก็บไว้ที่ตัว image path นะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันว่าพอได้ออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ image path ออกมานะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะมาอัปเดตตรงนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็อ่ะเราใช้เวลาทั้งหมดเอ่อหนึ่งร้อยหกสิบสอง วินาทีนะครับ ก็ ประมาณสักเกือบ สาม นาทีนะครับหก สามสิบแปดนะครับ ประมาณ สาม นาทีเศษๆนะครับ เนาะ ไม่ถึงดีด้วยไม่ถึง สาม นาทีดีนะครับ ขออภัยนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้ามไปที่ซีนที่ สอง ต่อนะครับ ไปที่ซีนที่ สอง ต่อ แต่ตัว image เนี่ย image เนี่ย แป๊บเดียวนะครับ แท่งนี้จะเป็นของ image นะครับ image ประมาณสัก ห้า วินาทีนะครับ แท่งนี้จะเป็นของเอ่อ image to video นะครับ แล้วก็รูปที่ได้วิดีโอที่ได้ก็จะอยู่ใน เอ่อ export ออกมาอยู่ใน comfy output นะครับ n eight n slash output แล้วก็ slash ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ใช้รูปเดียวกันไหมนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอนะครับที่เจนออกมา ประมาณนี้ผมผมให้แค่ สอง วินะฮะเพราะว่าเพื่อประหยัดเวลาในการ ทำคลิปเนาะก็ไม่ได้ไม่ได้อัด ไม่ได้ให้ ยาวนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูว่า เออใช่ ผ่านนั้นหรือเปล่านะครับ ก็ อันนี้เนาะ เป็น เข้าไปดู output นะอันนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นวิดีโอที่เจนออกมานะครับ วางอยู่คู่กันนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดดูก็ได้นะครับ อันนี้เป็นรูปนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอ อ่านี่นะครับ ก็เป็นวิดีโอรูปนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็ทำวนไปนะครับทำวนไป นะครับทำวนไปจนครบสี่ ทำวนไปจนครบสี่รูป แล้วก็สี่วิดีโอนะครับ ก็ ถ้าเครื่องใครแรงเนาะก็ลองดูได้นะครับ อันนี้ผมใช้แค่สั้นๆเนาะประมาณ สอง วินาทีนะครับ แต่เมื่อกี้ผมเล่าผิดนะครับ อาจจะเป็นต้องบอกเป็น สิบหก frame per sec นะครับ เมื่อกี้ที่ตั้งไว้ นะครับ แล้วก็คูณวินาทีไปนะครับ อาจจะตั้งผิดนิดนึงนะครับ ก็แต่ก่อนนั้นผมตั้งให้มันเป็นยาวกว่านั้นนะครับ ถ้ายาวกว่านั้นเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ยาวกว่านั้นก็ประมาณนี้นะครับ เป็นคุณภาพที่ได้มาจากการเจนนะครับ อันนี้เป็น ห้า วินาที ถ้า ห้า วินาทีเลขมันจะอยู่ที่แปดสิบเอ็ด นะครับ เป็น สิบหก เอ่อ สิบหก frame per sec คูณห้านะครับ ได้ แปดสิบ แล้วก็ เอ่อบวกหนึ่งนะครับ ถ้าผมจำเลขไม่ผิดนะขออภัยถ้าบวกเลขผิดแต่คอนเซ็ปต์มันประมาณนี้นะครับ ก็จะได้วิดีโอมาประมาณนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างชัดนะฮะวิดีโอ ห้า วินาทีที่ที่ชัด อันนี้ สอง วินาทีนะครับ ก็ลอง gen หลาย ๆ แบบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะอีกรูปหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เข้ารูปที่สาม scene ที่สามนะครับ รูปเข้าสู่ scene ที่สาม เดี๋ยวลอง refresh หน้านี้ดูนะครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็น scene อีก scene หนึ่งนะครับ อีก scene หนึ่งสั้น ๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ scene ที่หนึ่ง scene ที่สองนะครับ แล้วก็ทำวนไปจนครบนะฮะก็เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็มาดูตอนที่เเลือกใช้ Flow นะครับของ ComfyUI ที่มาใช้นะครับ ตัวผมเองเนี่ยใช้ตัวเเข้ามาที่ ComfyUI แล้วก็เลือก WAN สองจุดหนึ่ง นะครับ Image to Video ตัวนี้เลยนะครับ เลือกเป็นตัวนี้นะครับมาใช้ ผมลองใช้ Text to Video แล้วแต่ว่าด้วยการ์ดจออาจจะไม่ได้แรงมากก็เลยมันใช้เวลานานพอสมควรประมาณสิบ นาทีต่อรูปนะครับ แต่ทำได้ไม่ทำได้นะครับ ยังไม่ได้ต่อ T-Cache นะครับ ก็ใช้ประมาณสัก สิบ นาทีต่อรูปแบบตัวมันตรงๆเลยนะครับ ตัวมันตรงๆเนี่ยเอาลงมาเลย สิบ นาทีต่อรูปนะครับ แต่พอเอ่อเปลี่ยนเป็นตัว image นะครับ image to video เนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเร็วขึ้นไม่ไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ ไม่ถึง ห้า นาทีสำหรับที่เป็นวิดีโอ ห้า วินาทีนะครับ ก็วิธีการก็คือกดตัวนี้มานะครับ กดปุ๊บมันก็จะได้มาเป็น workflow แบบนี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ขอพาไปดูนะครับ ก็อันนี้จะได้ workflow นี้มานะครับ เราก็พอได้ workflow นี้ปุ๊บนะแล้วก็ปรับตั้งค่านะครับ ความกว้างความสูงนะครับ แล้วก็ range เมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงนี้ผมปรับไว้นะครับ ให้มันวิดีโอมันยาวหน่อยนะครับ workflow ก็กด export เอ พี ไอ นะครับ พอ export เอ พี ไอ เสร็จเราก็จะได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ export มาปุ๊บจะได้หน้าตาแบบนี้นะแล้วก็ copy นะครับ copy ไปแปะ แปะไปที่ไหนนะครับ แปะไปที่ node เอ่อ node ComfyUI นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เราเคยติดตั้งไปแล้วนะครับ Comfy นะตัวนี้เลย ComfyUI นะครับ Image to Video นะครับ ถ้าเป็น ComfyUI ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อเป็น Text to Image นะครับ ตัวนี้จะเป็น Image to Video นะฮะ ก็ใช้ตัวนี้นะครับสำหรับการทำงานเนาะโอเครูปที่ สาม เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันรูปรูปที่ สาม หน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่ขออภัยอันนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กด เอฟ ห้า ทีหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น scene ที่สามนะครับ เป็น scene ที่สาม อ่ะ scene ที่สามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ถ้ามีเวลานะครับ ถ้ามีเวลาก็อยากจะให้ run ให้ยาวกว่านี้นะครับ ของเอ่อถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ตัว JSON ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนทุกครั้ง แล้วก็ ลองไปปรับแก้นะครับ ตัวนี้ผมก็จะแชร์ไว้ให้เหมือนกันนะครับ เป็น template นะครับ ที่ใช้จะได้เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ก็ใส่ไอเดียนะครับ อาจจะไม่ใช่ POV ก็ได้นะครับ พอดีผมก็เขาฮิต POV กันเรื่องมาใส่ นะครับ แล้วก็ใส่ค่าความยาววิดีโอนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นช่องว่างนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะ Input มาให้นะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ต้องบอกก็คือว่า Audio นะครับ Audio เนี่ยผมก็ใช้เสียงที่มีอยู่แล้วในเครื่องนะครับ ที่เคยไปโหลดมา ที่เป็นฟรีนะครับ รอบนี้ผมไม่ได้ gen เสียงให้เนาะ เพราะว่าแค่ลำพัง ตัว Image to Video เนี่ยมันใช้เวลาแหละนะครับ ก็เลยตัดตัวที่เป็น generate ตัว Music Background ออกไปนะครับ คือถ้าเกิดใครสนใจอยากจะ generate music background เนี่ย กระบวนการก็เหมือนกันเลยครับ เหมือนเดิม เหมือนทุกคลิปที่ผ่านมาอาจจะเข้า Eleven Lab ก็ได้นะครับ ก็ยิง เอช ที ที พี ไปที่ Eleven Lab นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนั้นเนาะ ก็ไม่น่าจะนานอะไรนะครับ ก็สามารถจะทำต่อได้ คลิปก่อนหน้านี้ก็มีนะครับ การที่ส่งสคริปต์ไปที่ ส่งยิง เอ พี ไอ ไปที่ Eleven Lab นะครับ ก็ไม่น่าจะติดอะไรนะครับ รอบนี้ก็เลยใช้ ซาวที่มีอยู่ในเครื่องนะครับในการทำงานเนาะ ก็อันนี้ก็ใกล้เสร็จละนะครับ กระบวนการทำงานก็ตรงไปตรงมาไม่มีอะไรนะครับ หลังจากที่เราได้ ตัว gen มาจาก ตัว ChatGPT นะครับ จากขอโทษนะจาก ตัว Language Model ตัวนี้นะครับ ผมใช้เป็น Chat Model ของ OpenAI นะครับ แล้วก็เอามา split นะครับ ให้ออกมาเป็น สี่ prompt นะครับสำหรับ สี่ image นะครับ เพื่อ feed กลับเข้าไปตรงนี้นะครับ เพื่ออัปเดตกลับเข้าไปนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นอัปเดต ตัว Google Sheet นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ตรงไปตรงมาก็คืออัปเดต แถวที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ match ก็คือ record มาก็เป็นแถวที่ สิบสี่ นะครับ prompt scene หนึ่ง scene สอง scene สาม scene สี่ ก็คือสิ่งที่เราได้มาจากตัวเมื่อสักครู่นะครับ ที่เราได้จากตัวนี้มานะครับ แล้วก็ อัปเดตนะครับ เข้าไปเสร็จก็ run เหมือนเมื่อกี้ที่เล่าไปแล้วนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ รูปสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ตัวเดิมนะครับ FFmpeg นะครับ ตัวที่สารพัดประโยชน์ของเรานะครับ ตุติอันนี้ scene ที่ห้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู FFmpeg ที่เราได้ output ออกมากันว่า พอครบสี่ scene นะครับ เราได้อะไรออกมานะครับ โอเคเนาะก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ นานจังปกติไม่นานขนาดนี้นะครับ เพราะวิดีโอมันสั้น นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ก็ ขออภัยนะครับ พอดีมันเป็นมีชื่อซ้ำนะครับ มันก็เลยทำงานไม่ได้ตรงนี้นะครับ แน่นอนนะครับ ผมลืมนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มัน run ไปแล้ว แล้วก็มีชื่อวิดีโอซ้ำนะครับ ขออนุญาต กด stop แป๊บหนึ่งนะครับ run อีกที นะครับ อ่าโอเค มาละนะครับ ถ้าเกิดชื่อซ้ำเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเมื่อสักครู่นะครับ มันก็วนไม่จบนะครับ โอเค เอาพูดที่ได้ออกมาออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็วิดีโอเป็น scene ที่เราใส่ไปทั้งหมด สี่ นะครับ วิดีโออาจจะไม่ balance กับเสียงนิดนึง เพราะว่าวิดีโอมันสั้นไปนิดนึงนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจแล้วก็ มีการ์ดจอแรงประมาณสักเหลือๆหน่อยนะครับ ก็น่าจะ น่าจะเอามา run ได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูการ์ดจอผมนิดนึงนะครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่า ผมใช้อะไรนะครับ พอดีได้ความอนุเคราะห์มาจาก เพื่อนคนหนึ่งนะครับ คุณพี่ลูกกอล์ฟนะครับ ให้มาให้ยืมนะครับ พอดียืมมา test นะครับ ก็เอ่อ แป๊บนึงนะครับ โอเค ก็ การ์ดจอเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แรม สิบสอง กิกนะครับ ก็ สำหรับใครที่จะลอง run ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ นะฮะ ส่วนถ้าเกิดสมมุติว่าปรับ ค่าให้นานขึ้นอีกนิดนึง ก็น่าจะเป็นวิดีโอที่ ที่ดีนะครับ ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ จนเกินไป ก็สามารถจะได้วิดีโอออกมา อาจจะเป็นเรื่องนิทานหรือจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ อาจจะไม่ใช่ POV อันนี้นะครับ อันนี้เป็นไอเดียเฉยๆนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมฝากลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ JSON นะครับ แต่ว่ารอบนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เนาะยอดไม่ค่อยขึ้นเหมือนเดิมเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่ฟังมาถึงตรงนี้ครับ สวัสดีครับ